MAZDA2 งบเริ่มต้นที่ สามพัน ต่อเดือนอยู่ที่นี่แล้วนักศึกษาจบใหม่ก็ออกได้นะ ง่ายๆนิดเดียวเอง สวัสดีค่ะทุกคนค่ะอยู่กับจีน่าที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ วันนี้จีน่าจะมาเอาใจน้องๆนักศึกษาจบใหม่กัน หรือว่าใครที่เล็งรถยนต์ที่อยากที่จะโอเคเอาไปขับ ใช้งานในมหาวิทยาลัย หรือเป็นตัวเริ่มต้นที่นี่เลยค่ะ วันนี้จีน่ามี MAZDA2 ทั้ง สาม คันมานำเสนอให้งวดเริ่มต้นที่ สามพัน ใครอยากซื้อสดได้เลย เริ่มต้นที่ หนึ่งแสน เท่านั้น โอเค เดี๋ยวมาไล่ดู detail ทีละคันเลยค่ะ เริ่มจากคันนี้เลยงวดเริ่มต้นแค่ สามพัน เท่านั้น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเป็นของท่านทันที ซึ่งคันนี้จะได้เป็นสีแดงสวยเลย คันนี้จะเป็น MAZDA สอง Sport Groove นะคะ สวยงาม elegant น่าค้นหา เดี๋ยวไปดูกันที่ภายในห้องโดยสารสักนิดนึงค่ะ ภายในห้องโดยสารนี้บอกเลยว่าเด่นมาก ในส่วนของภายในห้องโดยสารนะคะ จากที่จีน่าดูเนี่ยอย่างแรกเลยเบาะจะเป็นลายพิเศษเฉพาะ Sport Groove ของเขานั่นเองนะคะ Airbag เอส ไอ เอส คู่หน้าทุกอย่างดีมาก ๆ เลยนะคะ นอกจากนี้แล้วยังเป็นทรง HATCHBACK ทั้ง สาม รุ่นเลยนะคะ ซึ่งใช้งานง่าย ๆ เลย คันนี้พิเศษนิดนึง มีแต่งแม็กให้ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจีน่าดูให้ทีนึงนะ ถ้าเกิดว่ายางไม่สวยแม็กไม่สวยเนี่ยเดี๋ยวจีน่าเปลี่ยนให้ทันที นอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะ งบประมาณแบบนี้นะคะ งวดเริ่มต้นที่ สามพัน ออกได้ทุกอาชีพแน่นอนค่ะ เงินเดือนเริ่มต้นวันละ สามร้อยอย่างเงี้ยก็ออกได้แล้วนะ ยังไงเข้ามาคุยกันได้เลยนะคะ ซื้อสดได้หรือว่าซื้อผ่อนก็ได้ หรือว่าอยากเอารถมาแลกกับรถได้เลยนะคะ ใครไม่ถูกใจสีแดงจีน่าพาไปดูกันต่อที่อีกรุ่นหนึ่งดีกว่า ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยจะมีความปี๊ดที่สี แต่ว่าคนละโทนนะคะกับสีแดงซึ่งก็นี่เลยเป็นสีฟ้านะคะ คันนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น Spirit Sport Hatchback นะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นตัวทรง Hatchback มาเหมือนกัน จุของเก็บของง่ายนะสำหรับ Hatchback สีเดิมทั้งลำทุกลำเลยนะคะ ไม่ชนพลิกคว่ำจมน้ำทำสีแน่นอน ดู detail สีได้เลย ถ้าเกิดว่าใครที่มีโอกาสที่จะเข้ามาที่ร้านดูรถด้วยตัวเองสามารถขอดูค่าสีได้นะคะ ค่าสีต้องไม่เกิน แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ไมครอนนะ อ่าโอเคค่ะ เรามาดู detail กันที่คันนี้ดีกว่า คันนี้จะได้เป็นไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ล้อจะเป็นล้อเดิมจากโรงงานอยู่ค่ะ ใครชอบรุ่นไหนแบบไหนแล้วแต่เลยนะคะ ทุกคันเนี่ยจะเป็นรถยนต์น้ำมัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่เคยติดตั้งแก๊สมาแต่อย่างใดค่ะ ทั้ง สาม รุ่นเนี่ยเอางี้สไตล์ไม่เหมือนกันแล้วแต่คนชอบนะคะ ถ้าชอบคันไหนก็จิ้มคันนั้นได้เลยนะ ต่อมาจีน่าจะพามาดูกันที่คันนี้นิดนึง คันนี้จะพิเศษเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะคะ คันนี้จะเป็นตัวปี สองพันสิบสี่ ขึ้นมานิดนึง แต่ว่าคันนี้เนี่ยด้วยออปชันต่างๆของเขาเนี่ยบอกเลยว่าน่าค้นหา ใครกำลังอยากได้เบาะสีครีม คันนี้น่าค้นหาเพราะภายในเนี่ยเขาจะได้เป็นเบาะสีครีมนะคะ ซึ่งสอดรับได้ดีกับภายนอกตัวรถนะคะ ภายนอกตัวรถไม่ได้มีดีเพียงแค่สีเท่านั้นนะ แต่บอกเลยนะว่าสีขาวเนี่ยใครๆก็ใช้ได้ใช้ดีถูกไหม นี่เลยค่ะ มีหูกระจกนะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่บริเวณหูกระจกอีกด้วย นอกจากนี้แล้วแถมแม็กมาให้ด้วย สุดยอดมาก มาดูกันที่ออปชั่นภายใน คือบอกแล้วนะว่า Mazda เป็นรถยนต์ที่ใช้งานง่าย แล้ววัยรุ่นเนี่ยใช้งานกันเยอะมากๆ นอกจากนี้แล้วนะคะยังประหยัดน้ำมัน แล้วก็สามารถที่จะหาที่จอดได้ง่ายๆอีกด้วย คันนี้ภายในห้องโดยสารนะคะ มีหน้าจอทัชสกรีนให้ด้วยนะคะ สวยมากก็โอเคเลยนะในส่วนของแต่ละคันนะคะ คันนี้งบประมาณที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท โมเดลเดียวกันทั้ง สาม ตัวต่างกันนิดหน่อยกันที่ตัวรุ่นย่อยนะคะ ชอบคันไหนจัดคันนั้นได้เลย ไม่ว่าจะเป็นขาวแดงหรือว่าสีฟ้านะคะ ชอบคันไหนก็จัดคันนั้นค่ะ ออกรถได้ง่ายที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ทั้ง สาม ลำนะคะ ส่งรถฟรีทั่วไทยไม่มีค่าใช้จ่ายอนุมัติไวมากๆเลยนะ ภายใน สาม วันแต่จีน่าไม่ค่ะ จีน่าให้ด่วนพิเศษไปอีกค่ะ ภายใน หนึ่ง ชั่วโมงได้เลยค่ะ ใครที่สนใจตอนนี้เข้ามาหาจีน่าที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ได้เลย หรือว่าพูดคุยกันก่อนได้ที่ช่องทางข้างล่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขึ้นให้ โอเค วันนี้ใครที่อยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษเพิ่มเติมเนี่ยต้องบอกกันได้เลยนะ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ